มึงพากูมาทำอะไรที่นี่วะ ร้อนก็ร้อน มดก็กัดกูด้วยเนี่ย มึงเพื่ออะไรวะ มึงจะมาทำเพื่ออะไรวะ
เพื่อที่กูอยากจะสร้างตำนานไง มันเป็นสิ่งที่กูทวินหามาทั้งชีวิต
ทุย มึงจะมาสร้างตำนานอะไรของมึงวะ ดูสารรูปกูสิเนี่ย ตังค์ยังไม่มีจะแดกข้าวเลย มึงจะให้กูมาสร้างตำนานกับมึง
มันจะเป็นอะไรไป ตอนนี้มึงก็จนยังกะหมาอยู่แล้ว แล้วเรามีอะไรแดกที่ไหนล่ะ ถ้าเราไม่สร้างตำนานแล้วเราจะเอาอะไรแดก เราต้องทำให้เราอะยิ่งใหญ่ดิ สารรูปมึงอย่างนี้แล้วมึงก็ดูสารรูปกูสิอะ
มึงบอกเหตุผลกูสักข้อเถอะวะ มึงจะสร้างตำนานไปเพื่ออะไรวะ
กูมีเป้าหมายในชีวิตไง กูอยากจะทิ้งอะไรไว้สักอย่างหนึ่งไว้ให้กับโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นผลงาน หรือคุณธรรมความดีอะไรก็ได้ที่มีกับกู แล้ววันนี้มึงคือเพื่อนร่วมอุดมการณ์กูไง เพราะฉะนั้น เราจะทำสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายดายทันใจ
ใจกูนี่มาเลย
มึงกับกูจะต้องถูกจดจำในทางที่ไม่มีใครเคยเห็น
ทุย เพ้อเจ้อมึงจะทำให้ลำบากลำบนเพื่ออะไรวะ
คนเรามันมีเป้าหมายแล้วมันก็ต้องทำมาดิ ก็ช่วยๆกันหน่อยเป็นไรไปวะ คนก็บ้านเดียวกัน
อ่ามึงจะทำอะไรมึงก็รีบทำ แล้วแต่มึงแล้วกัน
ไป ไปเริ่มตำนานเรากันดีกว่า ไป
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยครับและวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับกับคุณ
ปอมคนจริงครับ
ซึ่งเราเคยทำคลิปวิดีโอแนวนี้ครับสไตล์บ้านๆไทยบ้านแบบนี้นะครับผม
ใช่ครับคุณเฟิร์ส
อ่าจะเป็นคลิปของพี่ยูเอง
อ่า
อ่าใน อี พี ตัดในนาอ่าแต่เดี๋ยวจะไปไกลครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของการตัดทรงกันก่อนดีกว่าในแบบคนนี้ก็หน้าตาอ้อนบาทาซะเหลือเกินครับผมติดแอคทับด้วย
อืม <laughs>
กี่โหมจัดเลยด้วยครับผม
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะตัดทรงอะไร คุณปอมว่าเราตัดทรงอะไรดี
อ๋อ ผมว่าผมว่าเป็นรองทรงไหม
เฮ้ยเกือบถูกครับผมมันมีความใกล้เคียงกับรองทรงเพราะดูจากการอ่า
เฮ้ย
guideline แล้วเห็นไหมเขาแบ่งผมด้านบนไว้ชัดเจนแบ่งกับด้านล่างเป็น undercut นั่นเองนะครับจะมีความใกล้เคียงกับรองทรงในภาษาไทยนิดนึงแต่มันจะมีการแบ่งผมเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อ๋อ อ๋อครับผม
ก็คือจะเป็น undercut quiff ครับ
โอ้นี่มาขั้นตอนอะไรแล้วครับเนี่ย
เอ้ยอันนี้ขั้นตอนตั้งทรงครับผมเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดหลังจากการแบ่งซีกผมนะครับซึ่งมันเชื่อมโยงกันอย่างชัดเจนเพราะว่าถ้าเราแบ่งซีกผมไม่สวยอาจจะทำให้เราเซตลำบากหรืออาจจะทำให้เขากลับไปบ้านแล้วไม่สามารถเซตได้ตามที่เขาแบบอยู่ที่ร้านเราเพราะเขาไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องผมเท่ากับช่างเองนะครับผม
ครับผมเราจะตั้งทรงเป็นเบอร์อะไรครับ
อ่าเป็นเบอร์สามครับผมอันนี้แอ๊กแอ๊กอีกแล้วนี่นี่ดู
โอ้ย
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นทรงนี้ได้ดู
แล้วผมอยู่ข้างๆนี้อยากจะเอากรรไกรแทงเข้าไปในต้นคอทีนะ
อืม
อันนี้ตั้งทรงเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเยอะ
ครับผม
คุณปอมคิดว่าเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยผมว่าขึ้นมาดีนะทรงดีแล้ว
อ่า อาจจะไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวเขาน่าจะมาปนเปี้ยนเนี่ยคอมเมนต์
อ่าไปติดตามกันได้ครับ
ครับผมครับผมเขาเป็นช่างภาพอยู่ด้วยหน้าตาดีพอสมควร
อะไรชื่ออะไร ใช่ครับผม
อันนี้จะเป็นการเก็บรายละเอียดของผมแล้วนะครับคุณปอม
อืม
จะเป็นหลังจากที่พอเราตั้งทรงเสร็จแล้ว เราก็จะเก็บรายละเอียดของตรงที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการร่างภาพอะครับ พอเราเริ่มร่างภาพแล้วเราก็มาเอาเส้นที่เราต้องการ อันนี้เปรียบเหมือนกันเลย
อ่า
คือเราเริ่มจากการตั้งทรงเสร็จแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆ ตอนนี้ผมก็เก็บด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับผม
ในการที่จะแบบเก็บรอบหูในส่วนที่เบอร์สามมันเข้าไม่ถึงทั้งหมดนั่นเอง
ครับผม เก็บส่วนที่เลยออกมาใช่ไหมครับ
เออจะเลยหรือจะไม่ถึงก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่
อ่า
เช่นถ้าตรงไหนที่มันเลยเราก็เก็บให้มันเข้ารูป ตรงไหนที่มันหุบเข้าไปเราก็ต้องเอาตรงอื่นเข้ารูปให้มันหุบตามนั่นเอง นี่ก็จะเป็นตั้งประมาณนี้ครับผม
โอ้นวลเลยนะฮะ
ใช่ครับผม แต่ตรงจอนก็จะยังไม่เคลียร์เท่าควรเท่าที่ควรนะครับ เพราะเราต้องเพิ่มส่วนอื่นเข้าไปอีกครับผม
เอ๊ะผมสงสัยว่าไอ้ไอ้ที่เป็นแซมแซมงอกมานี่มันผมงอกหรือผมสีครับ
อ๋อ อันนี้เขาเรียกทรง เอ่อ มัน มัน น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร ความผิดพลาดจากนักแสดงของเราเองนะครับ ที่
โอ้
เอ่อ อาจจะกัดสีมาแล้วอาจจะแบบแบ่งซีกผมไม่ชัดนั่นเอง
อ๋อ
อ่า หรือ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เรียกความเสลอ เสลอจะทำครับ หลันช่าง
โอ้ เอามาแอคอีกแล้วครับดูทรงฮะ
ตัดนิดตัดหน่อยจะแอคอย่างเดียวเลยช่องนี้ เออเดี๋ยวเราขอพักชมโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับผมพอดีเรามีโปรเจกต์ใหญ่ครับคุณปอม
โอ้ยโปรเจกต์อะไรครับคุณเฟิร์ส
โปรเจกต์ตอนนี้นะครับผมทางร้านหัวกรวยเราเปิดรับเป็นแฟรนไชส์แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะร่วมธุรกิจหรือเป็น partner กับเรา เรามีเป้าหมายที่จะไปทั่วทั้งประเทศเลยนะครับผมทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ สาขา เรามีระบบการจัดการดูแลหน้าสาขา มี audit มีการบริหารจัดการด้านการเงิน
อืม
มีด้านการตลาดก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เราก็จะทำวิดีโอแบบนี้เพื่อทำการตลาดให้กับทุกคนที่มาร่วมเป็น partner กับเรานั่นเองนะครับผมส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ด้านล่าง และอีกอย่างหนึ่งครับคุณปอม
เฮ้ยอะไรครับ
โรงเรียนนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเปิดคอร์สเป็นพิเศษสำหรับคนที่อยากจะเรียนตัดผม ซึ่งเราสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีอาชีพที่เป็นค่อนข้างที่จะอิสระแล้วเงินก็ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อืม อืม เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าผมเนี่ยต้องยาวทุกวัน
อ่า
มันมี demand เป็นของมัน มันมีความต้องการในตลาดอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าสมมติเราเปิดร้านตัดผม ก็แน่นอนมีคนมาตัดแน่นอนครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนตัดผม เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับผม เป็นลิงก์ให้กรอกนั่นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับผมคุณปอม
โอเคถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับโอ้ตบมือ
เรา เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาในคลิปวิดีโอต่อดีกว่าครับคุณผู้ชม อ่า
เฮ้ย มาแล้วมาถึงขั้นตอนอะไรครับคุณเฟิร์ส
อันนี้เป็นขั้นตอนในการเล็มปลายผมด้านหน้านะครับ เพื่อเพื่อเป็นการกะก่อนว่าเราจะเอาแค่ไหนของทุกส่วนใบหน้า เพราะบางทีเราชอบไปตัดด้านบนแล้วก็งัดมันขึ้นแล้วพอปล่อยลงมามันเตอขึ้นไปถึงกระบาลครับคุณปอมเคยเจอไหม
อ่าเคยเจอเคยเจอครับ
บอกแค่นี้แค่นี้แม่งจับบุยผมเสยขึ้นมาแงบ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 ขึ้นนะครึ่งหน้าผากและไอ้บันไล
แว่งเลยทีนี้
อ่าพูดง่ายก็คือเราจะค่อยๆเป็นการเล็มมากกว่า
อืม
ให้จุดที่ลูกค้าต้องการมากที่สุดแล้วก็จะมาทำแบบนี้ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับนี่ point
จะ เป็น point cutting ครับผมอ่าจะเป็นลักษณะในการตัดแบบฟันปลานั่นเองแล้วก็ให้มันเห็นชัดๆว่า
อ๋อ
มันจะมีความดูเหมือนไม่เท่ากันเพราะการที่ผมมันยาวออกมาเป็นธรรมชาตินะครับคือความไม่เท่ากัน
อืม อืม
เราจะทำให้มันเท่ากันยากมากๆ
พวกกูจะเป็นตำนาน
กูเนี่ยจะไปตำนานกัน
หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเริ่มกันขอบด้านหน้าครับคุณปอม
อ๋อ
อ่า
เราจะหวีผมลงมาก่อนใช่ไหมครับ
อ่าขึ้นอยู่กับลักษณะของผมเป็นหลักครับเช่นถ้าผมที่มันมีลายผมที่สวยเราก็ไม่ต้องหวีลงมาช่วย
อืม
แต่อันนี้คือลายผมด้านหน้าเขาต้องเพิ่มเติมนิดหน่อยเราก็เลยดึงลงมาเพื่อที่จะช่วยในการที่จะมาตั้งกรอบทรงใหม่นั่นเอง
อันนี้เราจะกันลึกเข้าไปไหมครับ
คิดง่ายๆเลยนะครับคือตีนผมเส้นสุดท้าย
อืม
อ่าผมจะชี้ให้ดูเห็นไหมว่าคือตีนผมเส้นสุดท้ายมันก็คือจะเป็นจุดที่คมที่สุด ซึ่งผมเคยทดลองมาหลายแบบแล้วตั้งแต่ปลายผมตีนผมก็สรุปก็ตีนผมเส้นสุดท้ายก็คือตรงโคนผมเส้นสุดท้ายอะครับ
อ๋อครับผม
จุดตรงนั้นจะเป็นจุดที่กันและคมแล้วก็ดูน่าสนใจที่สุดแล้ว
อืมแต่บางคนเขียวเลยนะครับกันลึกเข้าไปเขียวปิด
อันนั้นตอนขึ้นใหม่ๆเลยใช่ไหม อันนั้นอันนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าบุคคลครับเช่นถ้าเขาอาจจะอยากจะตั้งทรงใหม่แต่ที่จริงมันไม่ควรทำนะ
อ่า
ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของลูกค้าที่ต้องการและคุยกับช่างกันเอาเองนะครับผมแต่สำหรับผมก็จะแนะนำลูกค้าอย่างเต็มรูปแบบที่สุดว่าอ๋อมันควรจะออกมาเป็นแบบไหนก็คืออยากจะสร้างตำนานนะครับคุณปอม
อ๋อ โอ้โหตามคลิปนี้เลย
ตามคลิป ใช่ครับตามคลิปวิดีโอเลย
โอ้โหดูดิออกมาคมกิ๊บ
ใช่ครับก็คือตีนผมเส้นสุดท้ายไม่โม้โชว์ให้ดูเลย
อืมดูให้เต็มตาฮะท่านผู้ชม
อ่าก็ซูม close up เข้าไปขนาดนี้นะครับผม
มึงว่ามึงจะทำได้ไหมเนี่ยตำนงตำนานอะไรของมึงเนี่ย กูเห็นมึงทำมากี่ปีแล้วยังไม่เห็นทำได้เลย
ทำได้ดิ ต้องเชื่อในเพื่อนดิวะ มันต้องมีวันที่เราสำเร็จแค่วันเดียวแค่นั้นแหละ ขอแค่วันเดียวแหละ แม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่กูจะตาย มึงดูแวนโก๊ะดิ สร้างผลงานไว้ตายแล้วยังดังได้เลย อืม มันอาจจะยังไม่มีใครเห็นผลงานเราตอนนี้ แต่เชื่อกูเถอะ อีกนาน
ทุย เพอเจอร์
คุณปอมว่าเพอเจอร์ไหมครับไอ้สองตัวเนี้ย
เพอเจอร์
ทั้งช่างทั้งคนตัดเลยนะผมว่า
เออมีที่ไหนมึงดูไปนั่งตัดในป่าดำๆเนี่ย
เออมันมืดครับได้ไว้ตรงเบรกดาว
โอ้ยนี่มาถึงตอนเซตแล้วใช่ไหมครับ
ถึงขั้นตอนในการเซตแล้วครับผมเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆก็คือการจบสวยนั่นเอง
อืม
บางทีตัดแทบตายนะครับแต่ส่งออกไปทุทุเรศทุเรศก็มีก็เพราะว่าอาจจะจบทรงไม่สวยขั้นตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับผมในการที่เราจะไปออกงานไปอะไรต่างๆนะครับผม ก็คือการเซ็ตผมนั่นเอง
โอ้โห แอคอีกแล้วนะครับขนาดนั่งเฉยๆเนี่ย
มันแอคทั้งช่างแหละครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วดิ
เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันดีกว่าครับ
Let me just talk one time. Whoa. Whoa. Can't make a promise, but I do my best.
สำหรับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์พวกเราด้วยครับ
อย่าลืมติดตามช่องปอมคนจริงนะ
เฮ้ยอย่ามาฝากช่องเลยครับคุณปอม
โอ้โหเสื้ออะไรนะครับเสื้ออะไร
เอ้ยอ่ะอ่ะซื้อขี้หลิวครับผมตัวเนี้ย
Yeah, that's a guarantee. King of the city, man, they knowing that it's me. Eight damn year, still doing it with ease, cause it ain't that hard when I'm talking about me. Me and my funds, told them I get what I want. I need my money up front. I do not do this for fun. So I've been here my whole life, I ain't seen them here once. Told them I ain't playing, they don't wanna get hurt, dog. It's about time I just showed them how it works, dog. Seen them in the shit, but now they all worse off. I ain't in a race if I ain't coming first, dog. Told them step back if they ain't in the game now. It was moving slow, so I had to find a pace now. All they trying to talk, not the time or the place now. Coming for the pot and I got a pocket ace now. Ooh. Can't make a promise, but I do my best. twenty-five sitting on twenty-five racks. Just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. That's a goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet.
สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์มากแล้วก็ขอขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ